สวัสดีค่ะสำหรับ KPI ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 26 นะคะ ในส่วนงานต่างๆ ที่น้องจูนได้ติดตามและสอบถามว่าความคืบหน้าของงานอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ แผนกแรกเลยแผนก IT นะคะ งานถ่ายทำ WeCare จูนได้สอบถามจากต้อมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างได้ถ่ายทำอะไรหรือยังนะคะ ตอนนี้ก็รอถ่ายทำอยู่เนื่องจากว่าในสัปดาห์ที่แล้วต้อมก็ยุ่งๆกับการย้ายห้องแล้วก็ network อะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็คือรอถ่ายทำอยู่ และแผนกต่อมาแผนก audit นะคะ แผนก audit นี่ก็คือ มีรายงานบริหารลูกหนี้ รายงานรับโทรศัพท์สินเชื่อ สรุปเจรจาที่ดิน ส่งแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อม weekly report ครบค่ะสำหรับแผนก Account นะคะ ของปุ้ยสัปดาห์นี้ก็จะมีการส่ง cash flow นะคะ ส่งพร้อม weekly report เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของยอดขาย income นี้นะคะ ส่งวันจันทร์ที่ 7 นะคะ 7 กรกฎาคมนะคะ อันนี้ก็จะติดตามให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าส่งอะไรหรือยังเรียบร้อยหรือยังนะคะสำหรับ HR นะคะน้องจูนก็สอบถามเกี่ยวกับ การสัมภาษณ์งาน ต่างๆของพนักงานนะคะ ก็จะมีในส่วนตำแหน่งของ Supervisor นะคะ ที่ประจำปอยเปตตอนในสัปดาห์นี้เรียกมาสัมภาษณ์ได้ 5 คนนะคะ สัมภาษณ์ไปแล้ว 3 คนไม่โอเคค่ะ อีก 2 คนนะคะ กำลังเรียกมาสัมภาษณ์นะคะสำหรับน้องจูนนี้นะคะ เรื่องบทความอะไรต่างๆ ตามได้ตามปกติค่ะ สัปดาห์นี้น้องจูนส่งไป 4 บทความค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ รายงานในประจำสัปดาห์นี้นะคะ